สนิมเกาะเกิดกรังขนาดนี้ การจะแกะเอาตลับลูกปืนออกมาด้วยวิธีทั่วไปนั้นทำได้ยาก จึงจำเป็นต้องใช้เครื่องมือพิเศษนี้ช่วยในการเอาออก ไปชมคลิป super slow motion ที่ลูกโป่งมันแตก น้ำในลูกโป่งจึงร่วงลงมากระทบกับตะกร้าทำให้น้ำกระจัดกระจาย เป็นเส้นสายสมฤดี น่าจะเป็นการตอกสลักเข้าไปนะครับ เพื่อยึดหัวเจาะดินกับแขนรถแมคโคร ไม่ง่ายนะครับเนี่ย กว่าจะตอกจนสลักมิดก็เล่นเอาเส้นเหงื่อแตกซิก เป็นอุปกรณ์ใสมุมขอบเฟอร์นิเจอร์นะฮะทำให้เฟอร์นิเจอร์ดูสวยงามยิ่งขึ้น และยังเป็นการลบคมที่สันมุมอีกด้วย น่าจะเป็นกระถางธูปนะครับ โอ้ เอามาล้างสีทองที่เคลือบไว้ออกหรือนี่ มันเป็นจะอันละจะอี พอล้างเสร็จแล้วดูคล้ายโบราณวัตถุเลย การทดลองห้อยของหนักโดยใช้ไม้ขีดไฟเพียงอย่างเดียว มันจะเป็นเช่นไร จะร่วงลงมาไหมไปดู เอาละนะ หนึ่ง สอง สามเชดดี้ มองแวบแรกนึกว่ากำลังขูดแผ่นยางออกมาเป็นเส้นซะอีก แต่ไม่ใช่นะครับ เขากำลังติดยางเส้นลงไปต่างหาก มันคือบันไดเหรอเพิ่งมองออก ไปดูมือโปรเขาติดวอลเปเปอร์กันครับ ติดมันง่ายเลยนะ ผมนี่กว่าจะติดได้แต่ละแผ่น เล็งแล้วเล็งอีกกลัวเบี้ยว เครื่องทำน้ำแข็งอัตโนมัติ ผมไปดูในแอปส้มมาแล้ว คนละรุ่นกับรุ่นนี้นะ เครื่องละประมาณ สองถึงสามพัน บาท แล้วแต่ความสามารถในการผลิตน้ำแข็ง ไปดูการสตับเกลียวด้านในรูแท่งโลหะกันครับ มีการใช้น้ำมันแฮนซัมหน้าขมำนะครับ น้ำมันหล่อลื่น เฮ้ จางๆกันไป น่าจะเป็นการหล่อคอนกรีตเพื่อทำเป็นร่องเป็นรางระบายน้ำหรือเปล่า เป็นการนำท่อโลหะโค้งงอ เก้าสิบ องศา มาเชื่อมต่อระหว่างท่อสองท่อเข้าด้วยกัน ตัดมาใส่ได้พอดีเป๊ะเลย เสียดายไม่ได้เห็นตอนเชื่อมนะฮะ คนอื่นเขาให้ดอกกุหลาบเป็นช่อใช่ไหม ของคนนี้นี่มาเป็นกระบะเลยครับ ต้องใช้ถึงสี่คนหามเนี่ย อันนี้คือรถเจ้าของดอกไม้ใช่ไหม ไม่แปลกใจเลยจะรวยไปไหน เจอคลิปนี้เข้าไปผมนี่ถึงกับสตันไปแป๊บหนึ่งเลยครับ คืองงไงว่าใช่งานแกะสลักไม้หรือเปล่าฟะ แต่ตอนนี้มั่นใจแล้วล่ะว่าใช่ แต่ผิวไม้ก่อนแกะสลักมันดูคล้ายหินอ่อนมาก น่าจะเป็นการเย็บ ปลอกหุ้มเบาะรองหัวในรถยนต์หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็น่าจะใกล้เคียงนะผมว่า หรือนี่อาจจะเป็นตัวเบาะเลยก็เป็นได้ ส่วนอันนี้ดูไม่ออกแฮะว่าเอาหนังเทียมมาเย็บทำเป็นอะไรนะครับ พอกลับด้านแล้วเป็นสีออกทองทองอ่ะ อืม เหมือนเขาจะเอาถังน้ำที่เป็นถังลิตรนะฮะ มาตัดอะแดปทำเป็นที่ครอบต้นไม้นะฮะ เพื่อกันต้นไม้ไม่ให้โดนดินกลบ ประมาณนั้นแหละ เป็นการต้มเส้นนะฮะ หรือภาษาอังกฤษก็คือ orange dancing นั่นเอง แฮ่นั่นมันส้มเต้น งานแบบนี้มันมีจริงใช่ไหมอยากจะขอสมัครตำแหน่งนี้จังเลยอ่ะ ค่าแรงไม่เกี่ยงเน้นความสบาย โอ้โห อันนี้คือฝ่ายเตรียมจัดส่งสินค้าเหรอ เป็นโรงงานที่ดูไม่เคร่งครัดเท่าไหร่นะฮะ ถอดเสื้อทำก็ได้ ผมไม่แน่ใจว่าที่กำลังตัดอยู่นั้น มันใช่สติกเกอร์หรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าไม่น่าใช่แผ่นโลหะ สติกเกอร์วิ่งมาตามรางอย่างรวดเร็ว อย่างกับรถทามิยาวิ่งในราง น่าจะเป็นการตีเหล็กดัดเหล็กนะฮะ เพื่อทำเป็นที่คีบนะครับ เป็นที่คีบที่มันคล้ายๆกรรไกรอ่ะ ทาสีพื้นคอนกรีตเป็นรูปเลขสองใช่ไหมนี่ คุณผู้ชมลองทายกันเล่นๆสิครับว่าภาษาจีนที่ขึ้นแวบๆนี้มันแปลว่าอะไร ทายไปก่อนนะเดี๋ยวผมเอาไปแปลใน Google แป๊บ เฮ้ยมันแปลว่าเครื่องพับกล่องแบบกำหนดเองที่ไม่ได้มาตรฐานน่ะ ใช่เหรอ โอเคช่างมันมันผ่านไปแล้ว มาดูคลิปปอกเปลือกมันกันดีกว่านำดอกกุหลาบตูมมาเสียบที่ไซลิงฉีดยา แล้วปั๊มลมกลายเป็นกุหลาบบาน ถ้าทำได้จริงก็ดีนะสิ น่าจะเป็นการใส่ตัวกั้นเข้าไปในท่อนะครับ ซึ่งไอตัวนั้นจะติดอยู่กับวาล์วเป็นตัวปิดเปิดก๊อกนั่นเอง น่าจะเป็นการชุบแข็งโลหะทรงกลม โดยการนำมาเหนียวนำความร้อนเข้าไปนะครับ พอร้อนได้ที่ก็ทำการฉีดน้ำใส่ เพื่อให้มันเย็นตัวลงอย่างรวดเร็ว อ่า อันนี้ไม่ใช่เนื้อที่ใช้ทำเคบับหรือเปล่าครับ ดูเขาปาดผิวเนื้อออกสิครับ ยังกระปอกเปลือกมะละกอ ยังไงอย่างนั้น คลิปนี้อาจจะแสบหูนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเขามีการกรีดไพ่ ถุย กรีด ว้าว นี่คือไฟแช็ก แต่ถ้าเป็นไฟแช็กชุมแพจะเป็นนักร้อง และถ้าเป็นไฟแช็กชุมพร ก็จะอยู่แถวภาคใต้แฮ่ คนจีนนี่เขาชอบกินหมาล่าจริงๆนะ จะไปกินมันทำไมอ่ะ มันเป็นสัตว์เลี้ยงนะ แฮ่นั่นมันล่าหมากิน ใครตอบได้บ้างครับว่า เหตุใดเขาจึงต้องฉาบปูนให้เป็นร่องเป็นริ้วอย่างนี้ รูปทรงแบบนี้จะเป็นอะไรไปได้ล่ะ นอกจากโรเตอร์นั่นเอง โรเตอร์ก็คือแกนหรือว่าไส้ด้านในของมอเตอร์นั่นเอง โรงงานผลิตน้ำแข็ง เอ้า ทำไมตัดมาโรงงานผลิตไอติมไวจัง หรือว่าเป็นโรงงานเดียวกัน เจ้าเครื่องนี้มันสามารถตัดเจาะแผ่นไม้ได้อย่างง่ายดาย ใช้กรรไกรตัดกระดาษให้เป็นร่องอย่างนี้ยังยากกว่าเลย ไปดูการทำงานของเครื่องกลึงโลหะ ขนาดมหึมะกันค่ะ ถ้าใช้คำว่ามหึมากับคำว่าครับ มันจะไม่คล้องจองไง คือใจปะ มองแวบแรกนึกว่าเอาไข่ต้มมาผ่าซะอีก แต่บอแมนติลา เป็นการเจาะรูแผ่นพลาสติกนะครับ โดยใช้เครื่องมือเหล็กร้อนที่มีหัวเจาะเป็นรูปทรงกระบอกลูกท่อในการตัดนะครับ เป็นการใช้เครื่องหมุน ม้วนโซ่ เพื่อดึงท่อโลหะออกจากเครื่องอะไรสักอย่างที่ใหญ่มากๆ เป็นการนำแผ่นฟองเต้าหู้มาเสียบไม้แล้วทอดหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอรอดูตอนที่ทอดเสร็จแล้วนะครับ ทอดเสร็จแล้วคล้ายเส้นมาม่าเลยอะแต่เส้นแบนและกว้างกว่า มองผ่านๆนึกว่าลำแสงสีเขียวใช่ไหมครับ แต่มันคือเอ็นตกปลาต่างหากนำลูกเหล็กร้อนหกลูก มาเทลงไปบนแผ่นโฟมหลากหลายสีหลากหลายชั้น ไปดูกันว่ามันจะทะลุไปถึงชั้นไหน ทะลุลงมาเรื่อยๆจนถึงชั้นสุดท้าย เป็นการทำด้ามเกียงฉาบปูนนะครับ ว่าแต่คำว่าเกียงมันมีรอเรือไหมครับ บางคนก็บอกมีบางคนก็บอกไม่มีผมละงงใจ กระดาษทิชชู่แพคเกจจิ้งแบบใหม่อย่างจึ้งน่ามันจะเป็นห่อเดียวเลยนะครับ แต่เป็นห่อยาวๆ เอามาแขวนผนังไว้ เวลาใช้ก็ดึงจากด้านล่างสะดวกมาก ดูจากกล่องแพคเกจจิ้งแล้ว น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์พวกสกินแคร์นะครับ และถึงแม้จะไม่ใช่สกินแคร์แต่ผมแคร์นะ จุ๊บๆ oh my gosh มันคือเครื่องพิมพ์สามมิติแบบใช้ดินในการสร้างชิ้นงานเหรอ น่าจะเป็นการนำใบชาไปใส่ในถังอบแห้งหรือเปล่า และเอามาห่อผ้าเหรอ คลิปเดียวกันปะเนี่ย เห็นไม่ชัดหน้า แต่คิดว่าน่าจะเป็นการบรรจุถุงพลาสติกใส่เข้าไปในถุงพลาสติกหรือเปล่า มันคือถังบรรจุอะไรกันนี่ มีการสวมถุงพลาสติกเข้าไปด้วย เป็นการนำตะข่ายถักตะข่ายโลหะนะครับ มาใส่สลักยึดกับโครงนั่นเอง ทีวีไดใหญ่ขอเสนอ เตาย่างบาร์บีคิวแบบถัง ใช้งานง่าย เนื้อไม่ไหม้ เพราะน้ำมันไม่หยดลงไปในถ่านทำให้ไฟลุก อุปกรณ์อันนี้สามารถผ่ากระบอกไม้ไผ่ทีเดียวออกมาได้ถึงแปดเสี้ยวด้วยกันอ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 ัน โอ้ my gosh เป็นการตัดท่อขนาดใหญ่โดยใช้เครื่องตัดเลเซอร์ใช่ไหมนี่ ท่อใหญ่มากยังกับอุโมงค์ ไปดูการใส่ซิปกันนะครับ ข้อดีของการใส่ซิปก็คือขนาดไฟล์จะมีขนาดเล็กลงนะฮะ ถุยน้ำมันไฟล์ซิปคนละซิปกันแล้ว จะเป็นอย่างไรเมื่อนำแก้วหลอมใหม่ๆ มาเทลงบนช้อนที่มีรูพรุนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แหวนวงนี้อย่างคูลพอกางออกมาแล้วมันเหมือนกับดักหนูเลยอะสามารถแยกเป็นสองวงได้อีกด้วยแน่ นี่คือกบเหลาแครอทให้เดี๋ยวนะ แล้วเราจะเหลาแครอทให้แหลมเปี้ยวไปเพื่ออะไรกัน ไปดูการผ่าท่อนไม้ขนาดใหญ่เป็นสี่ท่อน โดยการใช้ไม้ทุบขวานเพื่อผ่ากันครับ ข้อดีของวิธีการผ่าแบบนี้ก็คือมีความแม่นยำสูง หล่ออะไรครับเนี่ย อย่าบอกนะว่าเรซินน่ะ ไม่ใช่หรอกมั้ง ขอบคุณที่มีภาษาจีนขึ้นมา ทำให้ผมรู้ว่าสิ่งนี้มันคือเปลือกไข่นกกระจอกเทศนั่นเอง แต่ผิวเปลือกไข่ดูคล้ายกับหินจัดสวนมากๆเลย วันก่อนผมบอกว่าสิ่งนี้มันคือชิปใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่นะ ผมบอกผิด มันคือ ไอ ซี ต่างหาก หรือที่เรียกว่าวงจรรวมนั่นเอง ตัดกระจกเพื่อทำเป็นเลนส์แว่นใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใช้กระจกทำเลนส์แว่นแล้วนะ ส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกเพราะถูกกว่าเบากว่า ป๊าดใช้เท้าเหยียบเพื่อรีดน้ำออกเลยหรือ ว่าแต่ไอมวนนี่คืออะไร ยังกระบอกปูรองนอน อันนี้เขาเรียกว่าการพันเสานะครับ แต่ถ้าเป็นพรุ่งนี้จะเรียกว่าการพันอาทิตย์ แฮ่ไม่เกี่ยว น่าจะเป็นการทำกระด้งนะครับ เพราะถ้าเป็นการทำอุด้งจะเป็นอาหารญี่ปุ่น แฮ่ว่าจะไม่เล่นแล้วเชียว น่าจะเป็นการนำตอกไม้ไผ่มาสานทำเป็นแผ่นปูรองหรือเปล่า ไม่รู้แหละว่าทำมาจากอะไร แต่เห็นงานสานแบบนี้ผมบอกว่าทำจากไม้ไผ่ไว้ก่อนเลยละกัน เอาใบเลื่อยมาเสียบรอบรูแผ่นไม้แบบนี้จะทำอะไรกันนะ แม่เจ้า ทำเป็นที่กลึงไม้นี่เอง อืม ใช้อุปกรณ์ที่เป็นลูกกลิ้ง เจาะรูพลาสติกคลุมหน้าดินแบบนี้ เพื่อจะเอาเมล็ดพันธุ์ใส่ลงไปในหลุมใช่ไหม ไปดูมือโปรเขาคีบก้างออกจากปลาส้มกันครับ Jesus Christ นี่มันต้นไม้อะไร ทำไมมันถึงได้ใหญ่โตมโหฬารโออาขนาดนี้นี่ขนาดมีแค่ครึ่งเดียวนะ ถ้าทั้งต้นจะขนาดไหน ไปดูการทำงานของเครื่องตอกอัดเหล็กกันครับ จะเรียกว่าเป็นปั้นจันตอกเหล็กได้เปล่า ก็คงจะเป็นวุ้นไม่ก็พุดดิ้งแหละครับ แต่เนื้อมันดูแน่นๆนะ เหมือนไอ้นี่แหละขนมเปียกปูนเลยอะ ว่าแต่แม่หญิงมุมซ้ายบนนี่คืออะไร น่ารักจัง เครื่องดัดลวดเป็นสปริง และไม่ใช่สปริงแบบทั่วไปนะครับ แต่เป็นสปริงที่มีลักษณะคล้ายกับลูกดิ่งเลย อ๋อ ไอเครื่องเล่นนี้เขาเล่นกันอย่างนี้นี่เอง อืม จะบ้าหรือไรกอไก่กุ๊กกุ๊ก เป็นคลิปงานกลึงไม้ที่ให้ feel เหมือนกำลังดู ซี จี มากๆเลย น่าจะเป็นผ้าไม่แบรังเกียจหรือเปล่า ผ้ากำมะยี่ ถุยกำมะหยี่ เป็นการถอนตะปูที่ตอกขึงหนังสัตว์ไว้ออกนะครับ เฮ้ยเนี่ยกับแผ่นแป้งเคฟเย็นนะคุณผู้ชม มันคืออะไรอ่ะ ไปดู skill การปอกอาร์ติโชกอันช่ำชองกันครับผม เป็นการนำเครื่องยิงเลเซอร์นะครับ มาแกะสลักตัวอักษรนะฮะลงบนขวดเหล้านะทำให้ขวดสุราดูหรูหราขึ้นมาทันตา เป็นการหั่นแบ่งเค้กที่ perfect เสนิกระไร นี่คือทองคำเปลวนะครับ ว่าแต่ไม่มีทองคำประดีบ้างเหรอ งงมุกใช่ไหม ไม่เป็นไร ผมมีคำอธิบายมาให้ ตัดไม้เป็นแผ่นแบบนี้จะเอาไปประกอบกันทำเป็นกล่องหรือเปล่านี่ เขากำลังทำอะไรใครทราบบ้างครับ เป็นที่ชั่งน้ำหนักหรือยังไงเนี่ย งง จะเรียกว่าเป็นการกลึงเสาหินก็ได้มั้งเนาะ เป็นหินอ่อนหินแกรนิตน่ะ ขวดคล้ายๆขวดน้ำมันพืชเลยครับ แต่ทำไมสีมันเข้มๆ คิดว่าคงไม่ใช่น้ำมัน อาจจะเป็นพวกซอสปรุงรสก็ได้ แท่นสำหรับจับชิ้นงาน สามารถจับชิ้นงานได้ทั้งแบบเหลี่ยมและแบบกลม บรมอเนกประสงค์เลยอะของเขาดีจริง ให้ความรู้สึกเรากับว่าพอไถปุ๊บ พรมมันแห้งปั๊บเลยอะ ไปชมสุดยอดงานแกะสลักหินเป็นรูปเศียรพระพุทธรูปกันครับผม งานเนี้ยบสุดๆ ถ้าไม่เห็นกับตา นึกว่าใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ในการแกะซะอีก ไปดูขั้นตอนการใส่ด้ามมีดกันครับ อือหือ แต่เล่มเมื่อกี้น่าจะเรียกว่าดาบมากกว่ามั้งยาวๆ เป็นการตีสแลกจากการเชื่อมออกใช่ไหมเนี่ย ถึงกับต้องใช้เครื่องตัดแก๊สตัดออกเลยหรือ ผมยกให้น้อนเป็นปืนฉีดน้ำที่น่ารักที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยอ่ะ น่ารักตรงท่าเอียงคออ้าปากเนี่ยแหละ ถ้าใครเอานี้มาฉีดผม ผมกดไม่ลงนะบ่องตรง เป็นการตัดเอาดินที่ผสมไว้นะฮะ มาทำเป็นเครื่องปั้นดินเผานั่นเอง น่าจะเป็นขั้นตอนการกดอัดตลับลูกปืนให้มันแน่นหรือเปล่า ให้มันลงล็อกอะไรเงี้ย ใครรู้ก็มาบอกกันได้นะ อันนี้ผมซุยนะ นั่นมันกำไลข้อมือลูกประคำเหรอ ทำมาจากพลาสติกหรือเปล่าเนี่ย ชักไม่แน่ใจ คงจะเป็นขั้นตอนการพ่นสีกระบอกน้ำเก็บอุณหภูมินะครับ คนหนึ่งพ่นคนหนึ่งคีบ เข้าขากันดีๆ น่าจะเป็นเครื่องตัดโลหะเป็นแผ่นๆนะครับ แล้วนำมาซ้อนกันทำเป็นโรเตอร์หรือเปล่า โรเตอร์ก็คือไส้ในของมอเตอร์นั่นเอง ให้ตายเถอะวิธีการถักทอผ้าแบบนี้เขาเรียกว่าวิธีอะไรครับเนี่ย ใช้การนำเชือกน้ำด้ายไปพันกับไม้ น่าจะเป็นการเจาะรูเพื่อใส่น็อตยึดเลนส์แว่นนะครับ สว่านเจาะเขาหน้าตาแปลกดี What the heck อือหือ ปลาทอดเหรอ มาเป็นแพเลย นวดแป้งเป็นแผ่นหยักแบบนี้ จะไปทำแป้งทอด คล้ายแผ่นมันฝรั่งทอดหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับว่าเขากำลังตัดอะไร อ๋อ ไม่รู้อ่ะ ขนมหน้าตาแปลกๆมาอีกแล้ว ไม่เคยพบเคยพ่อ ลักษณะมันคล้ายช็อกโกแลตแท่งสอดไส้นะฮะ ที่โรยด้วยพวกเกล็ดน้ำตาลเรนโบว์อะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่นะ มันแค่คล้ายๆอ่ะเออ น่าจะเป็นหุ่นยนต์ทำความสะอาดหรือเปล่าคุณผู้ชม มีระบบหลบหลีกสิ่งกีดขวางด้วยอ่ะ เป็นไงอ่ะ เดาว่าถ้าไม่เย็บเป็นหมวกก็เย็บเป็นกระเป๋าอ่ะ อ่ะ สองอย่างนี่แหละ ถ้าไม่ถูกก็อมคลี่มาพ่นใส่หน้าผมได้เลย อิอิ น่าจะเป็นเครื่องทดสอบเกลียวเฉยๆนะครับว่ามันหมุนลื่นดีไหม เอ้ย ลื่นดีแฮะ ดูเหมือนจะเป็นโรงงานผลิตเคสมือถือนะครับ ว่าแต่โรงงานแห่งนี้มีแต่วัยรุ่นมาทำแฮะ แต่ละคนดูหน้าตาแล้วเนี่ยน่าจะไม่ถึง สามสิบ เลยนะ เผลอๆอาจจะไม่ถึง ยี่สิบห้า ด้วยซ้ำไป นำแผ่นไม้รูปสี่เหลี่ยมคางหมูมาเข้าเครื่องตัดอัตโนมัติทำเป็นด้ามแปรงทาสีใช่ไหมเนี่ย ไปดูการยาแนวขอบกระจกกันครับ ดูก็ทำเหมือนง่ายจัง งานเนียนๆกริบเชีย น่ารักจัง แต่ผมไม่กล้าเลี้ยงกระต่ายนะครับ ไม่ใช่ว่ากลัวนะ แต่เพราะว่าน้องบอบบางมาก กลัวเลี้ยงได้ไม่ดีเท่าที่ควร ขนมแบบนี้เรียกว่าแยมโลได้ไหมอ่ะ น่าจะได้นะ เป็นแยมโลที่เขาม้วนเป็นท่อนะฮะ แล้วก็มีไส้ครีมอัดแน่นมาก นี่มันต้นไม้อะไรวะ เนื้อต้นไม้เป็นสีแดงกระแจงแวง ยังกับเนื้องัวก็มีปาน เอ้ยเนื้อวัว โอ้นี่มัน สลามเป็นสีชมพู สีชมพู ให้หัวใจของเราได้รู้ น่าจะเป็นขนมไข่รูปกิมตุ้งหรือเปล่าครับ เป็นขนมไข่ที่เขาทำผิวด้านนอกให้มันกรอบนะฮะ หรือเปล่าวะ ไปดูการตัดไม้เพื่อนำมาประกอบเป็นกรอบกันครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นกรอบรูปหรือเปล่านะ งานละเอียดจังน้อ เจ๊คนนี้เล่นตลกได้เลยนะเนี่ย เพราะว่าแกเป็นตัวปู แฮ่มันคนละปูกันแล้ว อ๋อ เป็นผ้าใบกันแดดนี่เอง เฮ้ยดีอ่ะ ถ้าไม่ใช้ก็รูดเก็บได้ด้วยอ่ะ เหมือนรูดม่านอ่ะ ภาษาจีนเมื่อกี้มันแปลว่าเครื่องเลื่อยฟลัดสองปลายอัตโนมัตินะครับ อะไรมันคือฟลัดวะรู้จักแต่แฟลตไม่กู้จุย ช่วงเครื่องปั้นดินจิ๋ว วันนี้เราจะเอาดินน้ำมันมาปั้นนะฮะ เป็นรูปวอฟเฟิลโดยใช้แม่พิมพ์กันนะครับ น่ากินเนาะ เครื่องหักซอยผักซอยกิ่งไม้แบบอัตโนมัติ ว่าแต่ว่าผักที่เขาเอามาหั่นซอยนี่มันคือผักอะไรใครทราบบ้าง อย่าตอบว่าผักใบเขียวนะ ตอนแรกนึกว่าจะมาทำสีตัวอักษรบนป้ายทะเบียนซะหน่อยแต่ไม่ใช่นะครับ เป็นการซ่อมสีป้ายทะเบียนนะครับ โดยการเอาเทปกาวมาติดมาติดตรงตัวเลขเพื่อกันสีโดน ถ้าเอาแท่งสีมาเจาะไม้แบบนี้ ไม้จะเป็นรูหรือไม่ไปดูกัน เหมือนจะเป็นหลุมนิดนึง น่าจะเป็นการนำปากขวดนะครับ มาจุ่มในเอ่อพลาสติกหลอมเหลว เพื่อเป็นการซีลปากขวดอีกทีนะฮะ ประมาณนั้น ไออุปกรณ์สีแดงนี่มันคือที่หนีบป้ายไม่ใช่เหรอ โอ้ เขาเอามาหนีบแผ่นฟิล์มสีดำเพื่อใช้ในการกันแสงเชื่อมนี่เอง เข้าใจคิด น่าจะเป็นการปั้นไหแน่นอนฟันธง เห็นไหม ผมบอกแล้วว่าต้องเป็นการปั้นขวด โธ่ What are you doing เนี่ย คงเป็นขั้นตอนหนึ่งของการทำเก้าอี้ไม้เหรอมั้ง อ๋อ เจาะไม้เป็นหลุมนี่เอง นี่มันโครงอะไรวะ สไลด์ได้ด้วย เดาว่าเป็นโครงสไลด์ของลิ้นชักตู้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ ไม่ใช่ลิ้นปี่แน่นอน <laughs> เจาะไม้เป็นรู แล้วขันสกรูเข้าไป หมดยัง อ่ะ ขันซ้อนเลยเหรอ มันก็เป็นตัวล็อกเป็นแคมล็อกท่อนะฮะ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ และก็ไม่มีกลไกอะไรซับซ้อน แป้งที่เขาเอามาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบไว้กับโต๊ะเหรอ มันทำให้ผมนึกถึงหมากฝรั่งที่เคี้ยวเสร็จแล้วและเอามาป้ายไว้บนโต๊ะเลยครับ อย่างคือ ไปดูการเกลี่ยก้อนหินกรวดไปตามพื้นก้อนอิฐกันครับ คงไม่ได้แค่ใส่หินกรวดเข้าไปอย่างเดียวแน่ๆ มันต้องมีการใส่อย่างอื่นลงไปด้วยครับ เพื่อให้หินมันเกาะติดกับก้อนอิฐได้ ไปดูส่วนหนึ่งของการทำงานของเครื่องผลิตฉลากกัน บนฉลากมี Q R S T U V W X Y Z ด้วย แฮ่ คิว อาร์ code ก็พอมั้ง เป็นการเดินท่อก่อนที่จะฝังท่อลงไปที่พื้นนะครับ น่าจะเป็นท่อที่เอาไว้เดินสายไฟนะครับ แต่สีมันช่างฉูดฉาดบรรเจิดบรรจาดยิ่งนัก อะไรอ่ะ ไม่น่าใช่เครื่องปอกสายไฟนะครับ อาจจะเป็นเครื่องไอ้นี่หรือเปล่า สไปซ์สายไฟเบอร์อะไม่รู้นะเดา อันนี้ใช้ดี มันคือไหมขัดฟันแบบแท่งนะฮะ ที่มีไม้จิ้มแขวอยู่ตรงปลาย ผมซื้อมาใช้ประจำ ที่วัตสันน่ะขายถูกมาก นี่คือเครื่องอัดแป้ง หรืออะไรก็ตามที่สามารถอัดให้เป็นแผ่นกลมได้ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อบด ข้าว หรือแป้ง มันคืออุปกรณ์ช่วยจับแผ่นไม้นะครับ ให้มันชนกันเป็นมุมฉาก เพื่อให้ง่ายต่อการยิงตะปูหรือยิงแม็กยึดแผ่นไม้เข้าด้วยกันนะครับ What ใช้การสาดปูนใส่ผนังอย่างนี้เลยเหรอ หรือว่าเป็นการสาดน้ำปูนรองพื้นไปก่อน แล้วค่อยนำปูนมาฉาบทีหลัง นี่มันโลโก้อะไรนะ คุ้นๆ อืม อ๋อ เป็นโลโก้เกม Brawl Stars นะครับ แต่ผมไม่เคยเล่นหรอกหนา รูปอื่นก็มีแถมวาดอย่างเหมือน ราวกับปริ้นออกมายังไงอย่างนั้น ราวกับวาดใน iPad อ่ะ เออ สีเสมอกันแบบ perfect มาก เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนะครับว่ามันคืออุปกรณ์อะไร ขอวิเคราะห์แป๊บ มีการเอามาใส่กับเสาด้วยแฮะ อ่ารู้แล้ว เป็นที่จับคันเบ็ดตกปลานี่เอง ทีวีใหญ่ขอเสนอ ม่านมุ้งตะข่าย ตรงขอบจะมีแม่เหล็กนะฮะ เพื่อให้ตะข่ายมันดูดติดกัน เอาไว้ใช้กันยุงกันแมลงเข้าบ้านนะฮะ นี่คือแม่พิมพ์ห่อเกี๊ยวแบบรวดเดียว สามสิบเจ็ด ชิ้น คุณผู้ชมไม่ต้องนับเลยผมนับมาให้เสร็จสรรพ แต่ถ้านับผิดก็ต้องขออภัยเด้อ นี่ไม่ใช่ลูกกลิ้งทาสีขนาดใหญ่นะครับ แต่เป็นลูกกลิ้งสำหรับเอ่อคลุมพลาสติกหน้าดินนะครับ แบบนี้ น่าจะเป็นกุญแจล็อกล้อมอไซค์ล้อจักรยานแหละแบบนี้ แต่ดูเหมือนว่าแม่กุญแจอันนี้มันจะมีลูกเล่นเยอะจังเลยคุณผู้ชม เป็นแบบใช้รหัสเหรอนึกว่าแบบใช้กุญแจ ไปดูกันว่าเสื้อที่ย้อมสีเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร ผมระนึกภาพไม่ออกจริงๆ บ้านะ เป็นการอัดล้อเข้าไปในยางรถเข็นนะฮะ นั่นแหละ ไปชมงาน stop motion เรื่องราวของน้องหมูจอมตะกะ ที่ใครได้เห็นไปต้องบอกว่า น่ารักอ่ะ ดีจังเลยนะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเนี่ย อ๋อ น่าจะเป็นโรงงานผลิตเครื่องดื่มแบบฝาดึงนะฮะ เอ่อ เช่นน้ำดื่มที่เป็นขวดแก้วอ่ะ คุ้นๆไหม คงจะเป็นรถรถน้ำดับฝุ่นตามถนนอะไรงี้นะครับ แม่ ถ้าเอารถคันนี้ไปเล่นสงกรานต์นะ คงจะครื้นเครงน่าดู ไปดูขั้นตอนการนำผ้าลวดลายต่างๆนะครับ มาห่อหุ้มกับพลาสติกเพื่อทำเป็นที่คาดผมกันครับ ความโปรนี่มันอะไรกัน เป็นการเชื่อมเหล็กนะฮะ โดยการเนี่ยนำความร้อนลงไปที่ปากท่อเหล็กให้มันละลาย แล้วก็นำแผ่นเหล็กมาเชื่อมติดลงไปนั่นเอง เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน